สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ ก็เป็นเดือนใหม่นะคะ เราก็มาดูดวงเป็นแนวทางกันอย่างมีสติกันเลยดีกว่านะคะะก่อนอื่นอาจารย์จะบอกทุกๆคลิปเลยนะคะ ว่าอาจารย์ทำนายโดยภาพรวมคือ general reading คือทำนายกว้างมากค่ะ ฉะนั้นคนที่มาดูอาจารย์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางพอเพราะว่าไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านอยู่แล้ว แต่ขอให้คุณดูไปเป็น guideline นะคะ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับหลาย ๆ ท่านนะคะ เป็นกำลังใจ มีพลังงานด้านดี ๆ ให้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็อาจจะได้ข้อคิดเล็ก ๆ น้อย ๆ กลับไปนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะ ดวงชะตาของแต่ละคนมันอยู่ที่การกระทำความคิดแล้วก็สติของตัวเรา ไม่ใช่คำพูดหรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จงดูอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณเป็นอย่างสูงด้วยเช่นเดียวกันค่ะอ่ะก็สำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone นะคะ ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะะมีทั้งแบบเห็นหน้าแล้วก็ไม่เห็นหน้านะคะะจะมี เค เอฟ เอส Extra ก็คือเห็นหน้าแต่เป็น Pick a Card เหมือนกัน ทุกๆอย่างเป็น timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ อาจารย์จะแปะ playlist เอาไว้ใต้ description นะคะ สามารถไปคลิกดูกันได้หรือใครที่อยากดูเป็นดวงครึ่งปีหลังแบบดวงคนทั้ง เจ็ด วัน อาจารย์ก็แปะไว้ด้านล่างด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คลิปอื่นๆสามารถติดตามกด subscribe ในช่องได้นะคะ เพื่อให้ไม่การเสียเวลานะคะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามาดูดวงเป็นแนวทางนะคะ จากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ Acceptance Promise of the future Nine of Wands, Six of Cups, Eight of Wands, Ace of Wands อันนี้ Eight of Wands นะคะ แปดไม้เท้า อันนี้ Ace of Wands หนึ่งไม้เท้านะคะ แล้วก็ Six of Pentacles Four of Wands, Five of Swords, Nine of Cups, Queen of Cups, Page of Pentacles The Empress and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Happy Squirrel ค่ะ เป็นใบใบพิเศษนะคะ เป็นไพ่ใบพิเศษในสำรับอ่าพลังงานขึ้นเป็นยังไงบ้างโอ้พลังงานขึ้นดีนะเนี่ย ดีนะ แต่มันอ่ะเดี๋ยวต้องบอกแบบนี้นะ มันอาจจะมีเรื่องที่ทำให้เราปวดหัวเล็กน้อย ต้องเรียกว่าอาจจะเป็นความเครียดก็ได้ที่มันอยู่ในใจของเรา ไม่ว่าเป็นความเครียดอะไรก็ตามแต่ท่องเข้าไว้นะคะ ว่ามันเป็นคำว่าเกิดเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป มันมีอยู่แค่นี้ในชีวิตของเราอ่ะวันนี้มันอาจจะ เกิดเหตุการณ์นี้ แต่เหตุการณ์เนี้ยวันหนึ่งมันก็ต้องจบไปนะคะ ถือว่าทุกอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตของเราไม่ว่าดีหรือไม่ดีอาจารย์ก็มองว่าเป็นเป็นประสบการณ์และบททดสอบและบทเรียนให้กับตัวเรา ให้เข้มแข็งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะประหนึ่งว่า ตอนนี้เนี่ยเราเองอาจจะกำลังเรียนรู้อะไรบางอย่างกับประสบการณ์ที่มันเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ และอย่าไปกลัวมัน เพราะว่าทุกคนมนุษย์เรามันต้องเจอในหลากหลายรูปแบบอยู่แล้ว ถือว่าเป็นเรื่องปกติของการเกิดมาเป็นมนุษย์ค่ะ มันต้องเป็นแบบนี้นะคะอ่ะฉะนั้นขอส่งกำลังใจให้คุณสู้ๆ เพราะว่ามันอาจจะเป็นแค่ภายในจิตใจ แต่ส่วนอื่นเอาจริงๆนะ พลังงานของคุณขึ้นไปในทิศทางที่ดีมาก เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะเป็นที่ยอมรับ มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุน พลังงานขึ้นคำว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่เราวางแผนเป็นระบบระเบียบมากๆคุณมีโอกาสที่มีอนาคตที่สดใสมากยิ่งขึ้น หรือบางท่านอาจจะแปลว่าตอนนี้เนี่ยวางแผนอนาคตให้คุณแบบยิ่งก้าวกระโดดก้าวไกลไปมากกว่าเดิม เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต อาจจะมีคนยื่นโอกาสอะไรบางอย่างให้กับตัวเรา ถ้าเป็นโอกาสที่ดีจงคว้ามันเอาไว้ก่อนที่โอกาสตรงนั้นมันจะหลุดลอยไปนะคะ แล้วพลังงานของบางท่านถ้าคุณเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือคนอื่น โดยที่เราไม่เดือดร้อนด้วยนะ ต้องอยู่บนความพอดีนะคะ หรือว่าชอบทำบุญหรือว่าอื่นๆด้วยจิตบริสุทธิ์จริงๆ ด้วยเจตนาที่ดี อาจารย์เชื่อว่าสิ่งดีๆจะคอยมาสนับสนุนเรา หรือมันเขาเรียกว่าความดีเป็นเกราะป้องกันให้ตัวเราอะค่ะ คือความดีจะมาช่วยเราในอนาคตนะคะ แล้วก็รวมถึงพลังงานของคุณบางท่านอาจจะมีงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลอง อาจจะแปลว่าไปร่วมงานหรือเราเองอาจจะมีการแต่งงานมั่นหมาย หรือว่าเตรียมจุดพลุฉลองกับอะไรบางอย่าง หรือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ หรือคล้ายๆว่ามีความยินดีหรือว่ามีความสุขหรือว่าอะไรที่คุณทำในช่วงนี้มันเหมือนกับว่ามีสิ่งดีๆดึงดูดเข้ามาหาตัวคุณจริงๆอ่ะถือว่าเรื่องดีมากๆเลยนะคะ แต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นคุณจะค่อนข้างใจป้ำใจกว้างใจใหญ่มากๆนะคะอ่าหนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกเลยว่าคุณจะเป็นคนดีเป็นได้นะ อาจารย์บอกว่ามันดีนะ แต่ต้องเป็นโดยที่เราเองไม่เดือดร้อน แล้วก็ไม่ใช่เบียดเบียนกับตัวเราเองนะคะ อย่าให้ใครมาเอาเปรียบเราได้ ต้องดูความเหมาะสมด้วย เพราะช่วงนี้บางท่านอาจจะแปลว่าใจป้ำใจกว้างใจใหญ่ มีความว่าใจนักเลง เป็นใจแบบป๋าบ้างมากๆ มีคำอาเจ้สูงมากเลยนะคะประหนึ่งเป็นสายเปย์นะคะอ่าช่วงนี้เราบอกว่า ถ้าคุณจะเดือดร้อนนะ <laughs> จะเดือดร้อนกับคนใกล้ตัวนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ให้ใจใครอ่ะ คือคุณให้จัดเต็มจริงๆนะคะ อ่า มีความสำคัญ ใครที่มีความสำคัญคุณจะรักเขาแล้วก็ช่วยเหลือเขาเต็มที่ แต่ดูนิดนึงว่าเราช่วยเหลือเรา เอ่อ ช่วยเหลือเขาแล้วเราจะเดือดร้อนหรือเปล่า อ่า ประมาณนี้ อ่ะ เป็นคำเตือนอย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใคร อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์ถ้าไม่จำเป็นนะคะ ถ้าให้ก็เหมือนประหนึ่งทำบุญ แต่ต้องให้โดยที่เรารู้สึกว่าฉันไม่ได้ลำบากและเดือดร้อน และไม่ใช่ว่าต้องไปทวงเขาแล้วจะฉันจะเดือดร้อน ถ้ามันต้องต้องเป็นแบบนั้น อ่า ก็บางสิ่งบางอย่างก็ต้องปฏิเสธนะคะ อ่า นะ ประมาณนี้ ถัดไปสิ่งที่อาจารย์เห็น อาจารย์มองว่าถ้าใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภค อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความคิดสร้างสรรค์ อ่า หรือแม้กระทั่งดอกไม้ของสวยงามต่างๆ อะไรที่อาจจะต้องไอเดียความคิดสร้างสรรค์ อาร์ต หรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่อง อ่า ต้องใช้จินตนาการนะคะ มีความ artist นิดนึงนี่นะ ติดๆเนี้ย ช่วงนี้จะเด่นมากเป็นพิเศษจริงๆนะคะ เพราะว่าจริงๆพวกอาหารเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า อ่ะ ศิลปะในเรื่องทำอาหารคือรูปรสกลิ่นเสียง อาจจะรูปลักษณ์ที่ดีอร่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ อืม สิ่งที่อาจารย์เห็นถัดไป คืออาจารย์มองว่ามีโอกาสที่ตัวเราเองอะค่ะ จะมีคนอาจจะยื่นโอกาสอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่แค่โอกาสเดียว มันเหมือนมีหลากหลายอย่าง มีหลากหลาย choice ที่เข้ามา เพราะพลังงานมันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างที่คุณสามารถเลือกได้ เป็นหนึ่งสวยหล่อเลือกได้เลยนะเนี่ย อาจจะแปลว่ามีคนเข้ามาให้เราเลือกสรรก็ได้ หรืออาจจะแปลว่าเราเองอาจจะเจอกัลยาณมิตร เจอคนดีๆในช่วงระยะเวลานี้มากขึ้น แต่เราจะเห็นธาตุแท้คนที่มันไม่ดีกับเรามากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มันเหมือนกับว่าดวงตาของคุณมันจะสว่างขึ้น ประหนึ่งว่าเราเห็นแสงสว่างนะคะ เห็นอะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะพลังงานมันขึ้นออกแนวแบบว่ามันเหมือนดึงดูดสิ่งที่มันดีๆ แล้วก็ผลักไสอะไรที่มันเป็นพลังงานด้านลบ หรืออะไรที่มันไม่ดีเหตุการณ์ที่มันไม่ดี หรือแม้กระทั่งคนที่มันไม่ใช่คนที่มันไม่ดีออกไปนะคะ ชัดเจนในเรื่องนี้มากๆเลย อ่ะ เอาเป็นว่าพลังงานขึ้นสวยมากๆ แล้วมันพลังงานขึ้นคำว่าดวงของคุณค่อนข้างขึ้นนะ ดีจังเลย น่าอิจฉามากๆนะคะ อ่า สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ โอเค ก็สำหรับ อ่า เรื่องอื่นๆ อาจารย์มองว่าพลังงานขึ้นดี เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูแบบต่อเนื่องกันนะคะ เจาะลึกกันในเรื่องการงาน ฉะนั้นยามขึ้นอย่าหลงระเริง ยามลงอย่าท้อนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง The Magician ขึ้นมานะคะ The Hermit ขึ้นมา Five of Wands Temperance Knight of Pentacles โอเค จุดพลุฉลองจริง Three of Cups ขึ้นมาเป็นใบสรุป แต่หนึ่งอย่างในเรื่องการทำงาน คนเราบางทีมันทำงานร่วมกับคนนะคะ มันต้องมีปัญหาบ้างแหละ หนึ่งอย่างระวังเรื่องการทะเลาะกัน แต่ถ้ามองอีกมุมนึงอาจจะแปลว่าประชุมเยอะก็ได้ เหมือนมีการดีเบต มีการไกล่เกลี่ยกัน มีการหาความคิดเห็นที่มาลงตัวตรงกลางให้ได้นะคะ เพราะพลังงานมันขึ้นคำว่ามีปัญหาโต้แย้งกันนิดนึง อาจจะมองว่าไม่ใช่ร้ายแรง หรืออาจจะแปลว่ามีการเปลี่ยนรูปแบบในองค์กรก็ได้ หรือว่ามีการทำอะไรใหม่ๆ มันเลยแบบว่าช่วงนี้อีลุงตุงนางนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ แต่ส่วนอื่นเอาจริงๆนะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าถ้าเปลี่ยนงาน งานที่ใหม่อาจจะดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่ขอให้คุณดูดีๆด้วยละกัน ถ้าที่ใหม่รับเราแล้วค่อยไปในกรณีบางท่านอาจจะยังทำงานแบบเป็น งานทั่วๆไปงานบริษัทอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทช่วงนี้บางท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขยายกิจการ หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนระบบ หรือรูปแบบหรือมีการเรโนเวทเกิดขึ้นเป็นไปได้ทำได้นะคะ หรือว่าโปรแกรมอะไรต่างๆ คือมันเหมือนกับว่าบางท่านอาจจะแบบขายของอะไรเงี้ยทำโปรทำการตลาดให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ช่วงนี้มีโอกาสปังปุริเย่มาก เอาจริงดวงปังนะ ไม่ใช่พังพีน่านะคะปังปุริเย่ปังดีมากๆ เพราะว่าช่วงนี้ความคิดสติปัญญาของคุณดี เนี่ยบางท่านอาจจะแปลว่ามีการศึกษาเพิ่มเติมในเนื้องาน ในเรื่องการศึกษาเราเรียนในเรื่องเนื้องานต่างๆเนี่ยบางท่านอาจจะโดนส่งไปเรียนภาษาเพิ่มเรียนอะไรบางอย่างเพิ่มเติมหรือมันแปลว่าช่วงนี้คุณได้องค์ความรู้เพิ่มเติมจากการที่แบบมีคนมาสอนเราก็ได้หรือเราเรียนรู้เองช่วงนี้เลยบอกค่อนข้างดีแต่ต้องใช้ความคิดเยอะ บางท่านที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องครูบาอาจารย์เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องงานอีเวนต์นะคะหรือว่าเป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องคำว่าที่ดินต่างๆหรือเป็นอาชีพเรื่องการเดินทางหรือเป็นอาชีพที่ไม่อยู่ติดกับที่หรือเป็นอาชีพที่อาจจะต้องเป็นแบบต้องให้วิชาความรู้หรือแม้กระทั่งนักวิทยาศาสตร์อะไรที่แบบเกี่ยวกับอะไรที่มันตัวเลขอะไรยากๆอะไรที่มันแบบต้องแบบใช้รายละเอียดต่างๆช่วงนี้จะค่อนข้างโดดเด่นเป็นพิเศษคุณทำได้แล้วทำดีด้วยนะคะเอาง่ายนะว่ามีข่าวดีหรือประสบความสำเร็จในเรื่องการทำงานต่างๆมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแต่ให้ระวังแค่เรื่องคำพูดและความคิดต่างๆแล้วก็รวมถึงให้คิดก่อนพูดนะคะถ้ามันมีปัญหาอะไรที่มันมันมันแก้ไขได้ก็ก็แค่ไขกันไปแต่ถ้ามีปัญหาถึงขั้นรุนแรงใช้อารมณ์การปัญหาตามมาแน่นอนนะคะมันจะเป็นปัญหารามทุ่งเลยทีเดียวนะคะอ่ะฉะนั้นก็ใจเย็นๆนิดนึงนะคะหรือว่าใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหาจะดีกว่าหรือใช้ความเป็นจริงในการแก้ไขปัญหานะคะก็ว่าตามตามปัญหาเนื้องานอะไรก็ว่ากันไปถือว่าดีค่ะจริงๆไม่ได้มีอะไรแบบน่ากลัวนะมันอาจจะเป็นคำว่าขอโทษค่ะมันอาจจะเป็นคำว่าตัวเราเองอาจจะไม่มีปัญหากับใครนะแต่อาจจะแปลว่าตัวเราเองทะเลาะกับตัวเองก็ได้นะ <laughs> ถ้ามองมุมฉันทะเลาะกับตัวเองฉันจะเอายังไงดีฉันสับสนว่าฉันจะยังไงกับเรื่องการงานอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นอารมณ์นี้ก็ได้นะคะเรื่อง การเรียนต่อเลยดีกว่า King of Pentacles Seven of Swords Five of Pentacles การเรียนของคุณเนี่ยช่วงนี้เราบอกว่ามันแปลว่าจะต้องอ่านให้เยอะกว่านี้บางท่านอาจจะเพิ่งผิดหวังอะไรเสียใจจากเรื่องการเรียนมาหรือเปล่าบางท่านนะไม่ใช่ว่าทุกคนเพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่ารู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจรู้สึกว่าไม่เข้าใจทำไม่ได้ มันเป็นคำว่าต้องต้องเรียนเสริมเรียนเพิ่มหรือมันแปลว่าต้องขอคำปรึกษานอกเวลาเพราะว่าพลังงานที่เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารของเราเราต้องขอเราต้องขอความช่วยเหลือแต่อาจารย์มองว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นค่ะถ้าเราทำไม่สำเร็จวันนี้ไม่เป็นไรไม่ไม่ถือว่าเราจะล้มเหลวทั้งชีวิตนะคะอาจารย์ยังเชื่อว่าคุณยังมีความสำเร็จเกิดขึ้นในอนาคตได้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเฉยๆอาจารย์ยังเคยสอบตกยังเคยเฟลยังเคยรู้สึกผิดกับตัวเองใช่ไหมฉันทำไม่ได้แต่สุดท้ายก็อยู่ถึงได้ทุกวันนี้ค่ะมันคือบททดสอบให้กับตัวเราแต่ความคิดตอนนั้นมันก็สำหรับตัวอาจารย์คือยังเด็กอยู่อาจารย์ว่าเออทำไม มันไม่ได้มันจะแบบโลกจะถล่มทลายเลยนะคะแต่เนื่องจากตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีใครให้คำแนะนำเราเองมาเข้าใจทีหลังว่าอ๋อจริงๆมันก็คือบททดสอบให้กับตัวเราเป็นการเริ่มต้น เราเฟลวันนี้แต่วันหน้าเราอาจจะแบบเป็นอภิมหาเศรษฐีก็ได้นะคะมันไม่ได้ตัดสินกับแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะอาจารย์พูดแบบนี้เลยนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าขอส่งกำลังใจให้คุณถ้าเจอเหตุการณ์ว่าฉันสอบไม่ได้ฉันทำไม่ได้ลองใหม่ทำใหม่คนเรามีความเก่งและพรสวรรค์แตกต่างกัน อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้อย่าดูถูกตัวเองใครจะดูถูกคุณปล่อยเขาแต่เราห้ามดูถูกตัวเองนะคะให้โอกาสตัวเราเองอาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นค่ะแต่ช่วงนี้มันเหมือนพลังงานขึ้นคำว่าต้องรู้แนวข้อสอบจะต้องเรียนรู้หรืออ่านเพิ่มหรือพยายามมากกว่าคนอื่นเขาหลายเท่าเท่านั้นเองเหนื่อยหน่อยแต่ดีนะคะอ่าประมาณนี้ฉะนั้นเลยบอกว่าพยายามต่อไปพยายามสู้ๆต่อไปเดี๋ยวก็ประสบความสำเร็จค่ะมันเป็นแค่จังหวะเฉยๆนะคะถือว่าเป็นบททดสอบให้กับตัวเราไม่ต้องไปกลัวมันค่ะอืม สู้กับมันไปค่ะ เราจะไม่แพ้มันเราจะต้องชนะมันนะคะ <laughs> อ่ะถัดไปนะคะสำหรับเรื่องการทำงานเป็นยังไงบ้าง อ่ะขออภัยค่ะการเงินค่ะเอาการเงินก่อนช่วงนี้ใช้จ่ายเยอะเพราะว่ากิเลสเยอะนะคะอ่าหรือว่าบางทีอาจจะแบบต้องใช้จ่ายให้กับแบบบริวารน้องหมาน้องแมวอื่นๆให้กับบุตรหลานอะไรเงี้ยก็เป็นได้นะคะหรือมันเป็นสิ่งของที่เรารู้สึกว่าฉันอยากได้ฉันอยากมีมันต้องประดับบารมีฉันอะไรเงี้ยอ่านะคะประมาณนี้คือเยอะแยะนะคะคือช่วงนี้อยากได้อยากได้นู่นได้นี่เยอะแต่ถามว่าหาเงินเก่งไหมขอโทษนะหาเงินโคตรเก่งเลยเงินเข้ามาดีเงินเข้ามาดีมากๆแต่ก็ออกไปไวเท่านั้นเองหาง่ายใช้ง่ายนะคะอ่าแล้วก็ช่วงนี้เราบอกว่าเอ่อบางท่านถ้าทำพวกสื่อออนไลน์หรือต่างประเทศหรือบริษัทข้ามชาติอยู่การเงินของคุณจะค่อนข้างดีหรือเป็นอาชีพที่ต้องเดินทางบางคนชีพจรลงเท้าแล้วได้เงินดีแต่อาจารย์ก็ยังพูดเลยนะว่าเงินของคุณน่ะมีเหลือกินเหลือใช้ไม่ลำบากไม่อับจนอะไรเงินดีค่ะเงินดีหรือว่าบางท่านอาจจะแปลว่าการเงินของคุณฟื้นตัวมากยิ่งขึ้นฉะนั้นการเงินถือว่าดีแต่แค่ว่าใช้เงินอย่างมีสติให้มากกว่านี้นิดนึงเพราะใช้เงินค่อนข้างฟุ่มเฟือยหน่อยนิดนึงในช่วงนี้นะ <laughs> นะคะอ่ะถัดไป อ่าถัดไปอ๋อจริงๆบางท่านอาจจะมีโอกาสได้เงินจากพวกอสังหาได้เหมือนกันนะ เช่าหรือว่าขายได้นะคะอืม บางท่านอาจจะมีการออกรถด้วยซ้ำไปนะบางท่านอาจจะมีนะอ่าเรามาดูความรักขอรวบยอดคนที่โสดแล้วสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนเป็นยังไง นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนที่โสดสนิทอาจารย์มองว่าถ้าบางท่านเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจเพิ่งผ่านความรักที่ผิดหวังมาหรือแบบโอ๊ยตายละโดนปฏิเสธหรือว่าฉันไปปฏิเสธเขาหรือรู้สึกว่ายังไม่เจอคนถูกใจอาจารย์มองว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาอีกค่ะยังมีคนให้เลือกสรรอยู่เพราะพลังงานขึ้นคำว่า มันจะมีคนเข้ามาเรื่อยๆอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนในชีวิตหรืออาจจะแปลว่าเราไปจีบเขาก็ได้นะแต่อาจจะแปลว่าถ้าถามว่ามันอาจจะมีคนเก่าๆคนที่เราเคยรู้จักถามว่าความสัมพันธ์เดิมๆสมัยนั้นอาจจะเคยมีความสัมพันธ์กันแต่มันนานมากแล้วแต่ตอนนี้เราโตกันแล้วก็กลับมาเจอกันก็มีหลายคู่นะคะแต่ไม่ใช่ทุกคู่นะ บางท่านอาจจะแปลว่าแต่อย่างที่อาจารย์บอกจงรักและเคารพตัวเองถ้าแฟนเก่ากลับมาแล้วแฟนเก่าไม่ใช่คนน่ารักไม่ใช่คน nice เราต้องรู้จักขัดการปฏิเสธอย่าเอาอะไรที่มันเป็นความทุกข์หรือก้อนความทุกข์ที่เข้ามาในชีวิตของเรา แต่ถ้า การกลับมาหรือคุณไปง้อเขาหรืออะไรก็ตามแต่นะมันมันก็ ถ้ามันมันเป็นปัญหาที่มันยังแก้ไขได้อาจารย์ก็มองว่าพลังงานขึ้นว่า return ได้แต่อย่างที่บอกคือมันอยู่ที่ตัวของคุณการการกระทำของคุณทั้งสองคนว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์ของคุณนะคะนี่ไปไปไปไกล่เกลี่ยเอาเองนะไม่ใช่ว่าเอามาฟังคำทำนายของอาจารย์แล้วก็รีบไปนู่นนี่นั่นนะดูเป็นแนวทางพอแต่อาจารย์มันเหมือนมันเหมือนกับว่ามันมีการหมุนเวียนกลับมา แต่บางท่านอาจจะแบบไม่เคยมีความสัมพันธ์กันเลยอาจจะเป็นแค่เพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าๆอ่าหรือคนเคยรู้จักเก่าก็ได้อาจจะได้กลับมารู้จักกันอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้นะคะช่วงนี้ก็ฮอตนิดนึงนะมันมีคนเข้ามาอ่าแล้วก็มันอาจจะแปลว่าความสัมพันธ์ต้องค่อยๆดูกันไปเพราะว่ามันเหมือนกับว่ายังมีกำแพงกั้นกันอยู่ มันเหมือนกับว่า คุยแต่ก็ยังกลัวหรือว่ายังไม่ไม่ได้เปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเปิดแง้มประตูสักแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แต่ทุกอย่างมันใช้เวลาไงถ้าเวลามันจะพิสูจน์ทุกอย่างได้เองสำหรับคนที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนก็ยังคงไม่ชัดเจนเพราะพลังงานก็ยังขึ้นอยู่ว่ามันยังเป็นคำว่ารักเผื่อเลือกหรือว่าคุณทั้งสองคนก็ยังเป็นการรอคอยกันอยู่ยังมีทีท่าที่เหมือนกับว่า ยังมีเหมือนอะไรกั้นกันอยู่หรือว่ายังเป็นการลองเชิงกันอยู่เป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นไม่เชิงโปรโมชั่นแต่เป็นช่วงแบบคล้ายๆว่าดูใจเป็นช่วงแบบกำลังแบบสงสัยเอ๊ะเขารู้สึกไงมันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ก็ฉะนั้นก็แปลว่ายังเป็นอยู่ออกแนว friend zone ละกันนะคะ <laughs> ก็ขอให้ friend zone นี้ประสบความสำเร็จไปเป็นแฟนกันในอนาคตนะคะอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ friend zone แล้วเป็น fan zone นะคะในอนาคตได้นะ ต่อไปนะคะเป็นคนที่สถานะที่มีแฟนหรือแต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะเรามาดูกัน สำหรับคนที่ มีแฟนแล้วช่วงนี้ระวังเรื่องการทะเลาะกันระวังเรื่องปัญหาจากบุคคลอื่นหรืออะไรที่มาแทรกซ้อนในเรื่องความสัมพันธ์ไม่ใช่ว่าทุกคู่เอาไปทะเลาะกันนะว่าอีมีอะไร มีอีกคนนึงหรือเปล่าไม่ใช่อย่าไปทะเลาะกันนะอันนี้แค่ขึ้นว่าถ้าใครมันมีปัญหาเรื่องแนวนี้อยู่แล้วอะค่ะถ้ามันเป็นปัญหาเรื่องมือที่สามบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซงหรือแม้กระทั่งระยะทางจริงๆคำว่ามือที่สามเป็นได้คำว่าเชิงชู้สาวหรือบางท่านอาจจะแปลว่าอยู่ไกลกันอ่าบางท่านอาจจะแปลว่าเอ่อ คนไม่เห็นด้วยในการคบกันมาขวางกั้นอุปสรรคปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณปฏิเสธไม่ได้นะความรักไม่ใช่เรื่องของคนสองคนเสมอไปสำหรับบางบางบางคู่บางครอบครัวนะคะมันอาจจะมาต้องผ่านด่านหลายๆอย่างอยู่มันเลยทำให้ถ้ามีอุปสรรคเหล่านี้ถ้าสมมติคุณทั้งสองคนจับมือไม่แน่นพอมันเกิดปล่อยมือกันก็มีโอกาสถึงขั้นเลิกลาไม่อยากเห็นใครเลิกกันนะแต่อันนี้เป็นพลังงานที่มันขึ้นมาเป็นคำเตือนขึ้นมานะคะแต่ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเหล่านี้ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าจริงๆพลังงานของคุณก็ยังคบกันได้ต่อแต่ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องความสัมพันธ์ จริงๆการเงินบางทีมันไม่เข้าเข้าเข้าใครออกใครนะคะอ่าก็คือระวังในเรื่องตรงจุดนี้นิดนึงละกันเพราะว่าพลังงานยังขึ้นคำว่ามันเหมือนคำว่าเนี่ยความสัมพันธ์แปลกเนาะความความรักของคุณคนที่มีแฟนเหมือนแบบมีมีกิเลสมีอะไรบางอย่างที่มันยั่วยุหรือว่ามันมีความสัมพันธ์ที่มันเอ่อคุณทั้งสองคนเหมือนกับว่ามีความแปรผันในเรื่องความรู้สึกต่างๆฉะนั้น แต่ถ้าบางคนบอกว่าโอ้คู่ของหนูรักกันดีมากอาจารย์ดีใจด้วยนะคะว่าเราเป็นคนอยู่เหนือดวงหรือว่าเราเราเรามีความสัมพันธ์ที่ดีมันอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาค่ะแต่อันนี้เป็นคำเตือนสำหรับบางท่านที่มันเกิดปัญหาต้องระวังมากๆนะคะแต่ถ้าบางคนนะคะ เอ่อบางทีถ้าการแก้ไขก็คือไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆหรือว่าติดต่อกันเยอะๆนะคะหรือว่าบางคนอยู่ด้วยกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็คือพยายาม สวีทหวานแหววกันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วก็ดูแล take care กันก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะค่ะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยช่วงนี้ระวังเรื่องคำว่าน้อยอกน้อยใจแต่ไม่ถึงขั้นเลิกลาแต่ก็มีคำว่าน้อยอกน้อยใจแต่ถ้าแต่ถ้านะในคนที่แต่งงานแล้วมีปัญหาเรื่องคำว่าการหักหลังหลอกลวงหรือมีอะไรที่เป็นการหลอกลวงที่ร้ายแรงระวังคำหลอกลวงตรงนั้นจะเปิดเผยออกมาและทำให้คุณทั้งสองคนมีปัญหากันได้แต่มันจะเป็นปัญหาที่คุณทั้งสองคนยังพอให้อภัยได้นะคะเพราะว่าสุดท้ายคุณทั้งสองคนไปจากกันไม่ได้เหมือนเป็นคู่คู่ที่จะต้องอยู่กันนะคะยังไม่หมดบุญหมดกรรมกันจะต้องอยู่ด้วยกันต่อไปประมาณนี้นะคะสำหรับเอ่อ สำหรับเรื่องสุขภาพเรามาดูกันเป็นยังไงบ้าง สุขภาพนะคะ อาจารย์มองว่า สุขภาพต้องระวังนะคะในเรื่องคำว่าฝุ่นแพ้แบบต่างๆภูมิแพ้ต่างๆภูมิแพ้อากาศหรือว่าพวกบางคนอาจจะแพ้เกสรดอกไม้แพ้พวกฝุ่นไรหรืออะไรเงี้ยคือคือคุณต้องดูดูด้วยว่าคุณคุณแพ้อะไรอะค่ะคือมันเหมือนกับว่าระวังอะไรที่เหมือนหรือทานเข้าไปแล้วเอ่ออาหารมันเอ่อเป็นพิษหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเราเราแพ้สิ่งนี้คือคุณต้องระวังดีๆด้วยละกันในช่วงนี้จะทานอะไรหรือจะไปสถานที่ไหนหรือว่าดูแลความสะอาดต่างๆด้วยละกันแล้วก็มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องจิตใจนะคะในกรณีอันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะบางท่านอาจจะเพิ่งผ่านงานสีดำมาอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณสู้ๆนะคะแล้วก็ทุกอย่างนะคะมันมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วก็อาจารย์เชื่อว่าเวลาจะฮีลหรือว่าเวลาจะรักษาทุกอย่างให้กับจิตใจของคุณเองสู้ๆนะคะขอส่งกำลังใจให้คุณเพราะว่าบางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องแบบสุขภาพคือสุขภาพใจต่างๆนะคะอ่าหรือว่าความเครียดหรืออะไรสักอย่างที่มันแบบอยู่ข้างในภายในลึกๆอะค่ะถ้าถ้ามันมันยังไงก็คือบางท่านน่ะถึงขั้นจิตจะปรึกษาจิตแพทย์ได้ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าเป็นเรื่องปกติคนเขาก็ปรึกษากันนะคะอ่าเพราะว่าเหมือนแบบว่าคนที่ไปหาจิตแพทย์ไม่ใช่ว่าคุณเป็นบ้านะไม่ใช่บางคนแค่เหมือนกับว่าต้องการคำปรึกษาหรือว่าบางทีต้องใช้หลัก วิทยาศาสตร์ก็คือทานยาบ้างอะไรเงี้ยมันจะช่วยปรับฮอร์โมนได้เพราะบางคนอาจจะแปลว่าฮอร์โมนมันมันอาจจะแบบหรือสารเคมีในสมองเราอาจจะ ผิดปกติอะไรเงี้ยก็คือต้องต้องปรึกษาแพทย์หรือปรึกษาคุณหมอนะคะจะได้แบบทันท่วงทีเนาะแต่อย่างที่ว่าแหละ คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้องใช้หลักกับประกอบกับหลักธรรมะหรือธรรมชาติด้วยไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งอ่านะคะมันต้องใช้หลักทั้งวิทยาศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์แล้วก็ธรรมะหรือธรรมชาติด้วยประกอบกันจะช่วยเหลือได้เยอะนะคะเอาหลักความเป็นจริงนั่งสมาธิสวดมนต์ช่วยได้อยู่ระดับหนึ่งแล้วก็ใช้หลักวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะอ่านะก็ส่งกำลังใจให้คุณนอกนั้นมันจะเป็นโรคทั่วๆไปปวดคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมไม่ได้มีอะไรหนักหนาแล้วก็อาจจะแปลว่าช่วงนี้อุดมสมบูรณ์ขึ้นนิดหน่อยอาจจะน้ำหนักขึ้นเล็กๆน้อยๆถึงปานกลางนิดนึงนะคะประมาณนี้นะ อ่ะระวังเรื่องอาหารการกินด้วยนะคะ อืม ดูดีๆก่อนที่จะกินอะไรนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้น อาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามันมีสองมุมมอง มีมุม dark กับมีมุมสว่างมากๆนะคะ บางคนอาจจะอ่าอย่างที่บอกมีพ่อแม่บุญธรรม พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณต่อเรา ดูแลเอาใจใส่พวกเขาให้ดี แล้วก็อาจารย์จะเรียกว่าพระในบ้านนะคะ ฉะนั้นกตัญญูเท่าที่เรารู้สึกว่าเราเราไหว และอาจารย์เชื่อว่าคนที่มีความกตัญญูอะค่ะ เป็นคนที่มีความเจริญด้วยจริงๆ เป็นเรื่องจริงนะคะอ่ะถัดไปบางคนในกรณีที่มุม dark มากๆ อาจารย์เข้าใจนะคะ อาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลของตน แล้วก็รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนะคะ อาจารย์เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันจะเอ่อเขาเรียกว่าไงเอ่อทุกคนรู้ว่าควรทำในรูปแบบไหนนะคะ อาจารย์ขอส่งกำลังใจให้คุณนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันมีสองมุมมองอยู่แล้วนะคะ ตามที่เราเห็นตามข่าวบางคนก็ dark มากๆเลย อาจารย์ก็เลยบอกว่าเอออ่าถ้าพ่อแม่ดีนะอย่าลืมกตัญญูแต่ถ้าในอีกมุมนึงก็เท่าที่เราไหวละกันนะคะ ตามเอาความสะดวกใจของเรานะคะ ถัดไปทำบุญนอกบ้านเรามาดูดีกว่า การทำบุญจริงๆทำได้ทุกรูปแบบไม่จำเป็นต้องตามที่อาจารย์พูดนะคะ แต่อาจารย์แค่จะดูเพิ่มให้เฉยๆว่าอ่ะเดือนนี้ทำมาแล้วแล้วดีนะคะ เป็นการกระตุ้นให้คุณไปทำบุญด้วยนิดนึงก็ยังดีเนาะอ่าแต่ต้องทำบุญโดยที่เราไม่เดือดร้อนนะคะหนึ่งบาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูง การที่เราไม่คิดร้ายกับใครไม่ทำร้ายใครก็คือบุญกุศล แต่แปลกเนาะไพ่ขึ้นคำว่ากตัญญู อ่าไม่ลืมบุญคุณคน จริงๆคนเราที่ดีกับเราเพื่อนฝูงก็ยังดีกับเราได้ครูบาอาจารย์ดีๆก็มีนะคะเนี่ยคือไพ่คือคำว่ากตัญญูไม่ลืมบุญคุณคน หรือว่าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์กันเอง ให้คำปรึกษารับฟังเขาก็ยังได้บางคนเนี่ยเหมือนบางคนเนี่ยเพื่อนสนิทของอาจารย์อาจารย์จะรับฟังปัญหาเขาคนนี้ก็คือบุญที่เกิดขึ้นได้อ่าเนี่ยนะคะมันมันสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งหมดเลยค่ะบุญมันได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะมันมันทำทำง่ายกว่าทำกรรมอีกนะเอาจริงๆแล้ว เออแล้วก็ พลังงานให้ทำบุญนะคะเกี่ยวกับเรื่องพวก เขาเรียกว่าค่าน้ำค่าไฟต่างๆวัดหรือที่สถานที่ต่างๆก็ได้นะคะอย่ายืมอย่าลืมหยอดอย่างตัวอาจารย์เวลาอาจารย์ไปวัดหรือไปสถานที่ไหนที่เรียกว่าเขามีตู้ให้หยอดค่าน้ำค่าไฟอาจารย์จะหยอดค่าน้ำค่าไฟตลอดนะคะหรือว่าถ้ามีชำระหนี้สงฆ์ก็จะหยอดชำระหนี้สงฆ์ตลอดด้วยนะคะเป็นสองส่วนนะคะแล้วก็เนี่ยพลังงานแปลกนะเรื่องน้ำอาจจะแปลว่าเป็นการถวายน้ำต่างๆให้กับพระสงฆ์ก็ได้หรือว่าให้กับแม่ชีน้ำปานะอะไรเงี้ยนะคะคนที่ถือศีลต่างๆหรือทำบุญเกี่ยวกับเรื่องค่าน้ำค่าไฟอย่างที่อาจารย์บอกหรือทำบุญกับคนยากไร้ต่างๆก็ยิ่งดีหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ได้ได้ทุกรูปแบบนะคะเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดื่มของกินน้ำหรือลงลงทานอะไรเงี้ยต่างๆดีหมดเลยทั้งทั้งเพื่อนมนุษย์กันเองแล้วก็สรรพสัตว์ร่วมโลกของเรานะคะได้หมดเลยอนุโมทนาบุญด้วยกับทุกคนนะคะใครที่กระทำความดีนะถัดไปนะคะการสวดมนต์นั่งสมาธิการสวดมนต์อาจารย์แปะไว้ด้านล่างเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้ตอนนี้อัปเกรดแล้วนะคะหนึ่งร้อยแปดจบอาจารย์ทำมาเป็นปีแล้วตอนนี้มีเก้าจบแล้วนะสวดแค่ประมาณห้านาทีกว่าเองนะคะไปสวดได้แล้วก็มีเคล็ดลับบอกอย่างเช่นเดิมนะคะในกรณีบางท่านอ่าอ่ะแล้วก็นั่งสมาธิด้วยยิ่งดีนะคะแต่ถ้าบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้ค่ะ วาดรูปวาดเขียนออกกำลังกาย เล่นโยคะก็ยังได้ มันเป็นสมาธิได้จริงๆนะ ฟังเพลงปรับสมาธินี่ YouTube มีเยอะแยะมากมายนะคะ หรือบางท่านอาจจะแปลว่า social detox ค่ะละจากสื่อออนไลน์ละจากสื่อออนโซเชียลอยู่กับธรรมชาติบ้าง ทำให้เราแบบมีจิตใจที่ผ่องใส ไปรับพลังงานด้านบวกจากจากแบบการท่องเที่ยวหรือที่ต่างๆก็ได้ หรือว่าหากิจกรรมที่รู้สึกเป็นงานอดิเรกอ่าแล้วก็เรารู้สึกว่าจิตใจสงบมีความสุขที่จะทำมัน ก็หาแนวของตัวเองให้เจอละกัน เอาเป็นว่าพลังงานของคุณขึ้นไปทิศทางที่ดี อะไรที่อาจารย์มองว่าเป็นคำเตือน ก็ระวังเอาไว้อย่าเอาไปเครียดนะคะ เพราะว่านี่มันทำนายภาพรวม ขอให้ตัวคุณและครอบครัวของคุณมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา อย่าลืมดึงพลังงานด้านบวกเข้ามานะคะ แล้วก็ผลักไสพลังงานด้านลบออกไปค่ะ อยู่ที่ตัวเราในการกระทำของตัวเรา และความคิดของตัวเรา ฉะนั้นสู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ